วันนี้ก็จะเล่นเป็นแนวแบบ comedy หน่อยๆซึ่งพีก็ไม่ค่อยถนัดมากแต่ว่า billkin เขาก็อาจจะถนัด
พี่อันเนี้ยมันต้องแบบมันไม่ใช่ต้องแต่ว่ามันเป็น feel ต้องจับอย่างเงี้ยต้องแบบ
โอ๊ยมึงเอาอะไรกลับบ้านอีก
เอออย่างเงี้ย
อันนี้คือ leader ต้องเล่นไม่เล่นหงุดหงิด
ต้องเล่น
ชอบดีนั่นแหละที่ที่กูชอบเลย
สงสารท็อปอะ
สงสารพ่อ โดนพ่อบอกสงสารพ่อสงสารกู
เอามา
ลำไงแต่ที่มึงชอบทำอ่ะ เห็นไหมได้เลย
เออถ้าพีพีจะงอน billkin เราจะเล่นอะไรกันดีอะไรเงี้ยหรืออย่างพีพีลำแล้วก็บอกว่าก็รำไง รำแบบที่มึงทำอ่ะเออพี่เว็บก็คิดมันเป็นไอเดียที่แบบมึงคิดได้ยังไง
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ลำไง ชักช้าลำอะไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ